โอ้ยคิดถึงจัง รู้สึกว่าหนู
เนี่ยใครตัดข้างก่อนข้างใต้มันสั้นไปอ่ะ
หนูตัดเอง
วันที่นาฬิกาไปเห็นปะ
ตัดผมไหม นั่งไหม
ไม่ย้อมสีผม
จะย้อมสีผม แม่
เฮ้ยตัดเยอะไปปะ
ผมมันมีอยู่แค่นี้ไง มันไม่รอผมยาวก่อนค่อยตัด
ดูผมเฌอแตมนี่หน้าตัดเนาะ
แล้วมันก็มาอยู่
เดี๋ยวรองเท้าเปียกลูก
มันรู้สึกว่ามันหายไปเยอะเลย
เนี่ยตรงนี้มันหายหมดเลยเนี่ยน้องตัดหายไปอ่ะ จะเอาเท่ากันหรือเปล่าหรือปล่อยให้มันยาว เนี่ยข้างในหายไปเลย
ปล่อยให้ยาว
มันจะไม่เสมอนะเพราะว่าอยู่ตัดข้างในหายไปหมดแล้ว เดี๋ยวซอยมันให้เป็นระดับหน่อย อันนี้มันยังไม่ได้ระดับเลย
เอาทรงมัน
เคยเห็นแต่คนดึงออกมาแล้วตัดให้มันตรง
เลย
หมดหัวแล้ว
เปิดกล้องดูเลย
ดูในนี้ก็รู้แล้วพ่อ เหลือแค่ข้างหลัง
อืม
ข้างหน้าไปหมดแล้ว
ก็ได้ระดับแล้วเดี๋ยวมันก็ยาว
ดีนะ ซื้อเซรั่มเร่งผมยาว ไว้เผื่อแล้ว
ก็บอกแล้วผมมันสั้นอยู่นะ
ก็บอกว่าเอาให้เข้าทรงไม่ได้บอกว่าตัดให้สั้น
นี่ไงเข้าแล้ว ยังยาวเหมือนเดิมอะแต่มันสไลด์
มันไม่ใช้กรรไกรบ้างอ่ะ ใช้อันนี้มัน
มันเป็นกรรไกรซอยคุณเธอ
กรรไกรปกติก็มีไหม
แม่เอาไว้หน่อย
แล้วแม่เมย์จะดูหรือไม่ ไม่ใช่น้องหมายถึงตรงนี้
ไม่เหมือนเล็บเลยอ่ะพ่อ
อะไรนะ
เขาอ่ะสไลด์หมายถึงว่าสไลด์ตั้งแต่หัวลงมาตรงนี้ก็ยังมีผม อันนี้หายไปหมดเลยข้างหน้า
ผมมันสั้นไงอย่าดูไปดูก่อนไหมล่ะก่อนหน้านี้ว่าผมมีแค่ไหน นี่แหละเดี๋ยวมันยาวก็สวย เชื่อสิ
แต่ผมมันยาวก็สวยนะยูนะบี
ยืนนี่ยืนนี่
อุ้ยน่ารักบีฟ I'm a boy you are boy <laughs> น่ารักดี กระเสือกกระสนนะอย่างไรจ้ะ สวยมาก
มัดยังไม่ได้เลย
โอ้เชสงสัยต้องกลับหัว
จับทีละช่อเล็กๆแล้วปาดแล้วก็ขยี้ขยี้ผม ให้ ห่างโคนนิดนึง
พยายาม understand
ฝั่งนี้ด้วยสิ ขั้นตอนที่ต้องจับผมแล้วก็มา
นี่พันอยู่
อันนี้สีอะไรอ่ะ
สีฟ้า
พอบีบไปเป็นสีขาวเลย นี่ค่ะผ้า
นี่มันมีรอยนั้นอยู่อ่ะต้องล้างก่อนวะ
อ๋อ
เออ เดี๋ยวไปเวียนนู่นมาอันสีชมพูไปเดี๋ยว
มันเล็กไง หวีหน้าไม้หน่อย สีนี้ไม่เชื่อ
ไม่ แต่พี่ตังต้องทำสีม่วงเหรอ
ฉันทำสีฟ้า
อ๋อแล้วสีฟ้าอยู่ไหนอ่ะ
นี่แหละ
อ๋อ สีมัน ไม่ดู สีมัน ไม่ดูเป็นสีฟ้าเลยอ่ะพาช่วยหน่อยผ้า
อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยแต่หนูอยากช่วย
มันกัดมือ
ก็ได้
ตัดสั้นเฉยๆไงตรงๆสั้นๆตรงๆแค่นั้นแหละ เดี๋ยวไม่เท่ากันสองข้างเอ้ยเอ้ยเสียงลงมีดเสียงลงกรรไกรแรงไปปะ
เอากำลังพอตัดสั้นไง
เหรอ ไวเวอร์ ออกอ่ะตัด
โทษโทษโทษ
ทิมจะขนาดนั้น เสียวช่างเลยตังเอ้ย
ใช่ไหมแล้วเวลาเห็นเรื่องผมตั
ไม่แล้ว
ดไปแต่ละทีจากใน
ปลายกรรไกรอ่ะโคตรโดนลูกค้าเลยอ่ะ
เวลาเห็นสภาพตัวเองในนั้นอะ
หูนี่ หวีนี่ตั้งแต่หูหลุดนะ
ทำไมสีผมแม่ไม่เท่ากัน ตรงนี้สีน้ำตาลตรงนี้สีดำ
มันเป็นงอกอ่ะลูก
น่ากลัวเสียงเลยนะ
โอ้โห มีดมันไม่คมเปล่าวะ
คม
เอาเหรอ ลากมันเหมือนจะหลุดเลยนะ
พ่อไม่ได้ตัดแค่ผม พ่อตัดไปถึงก้นบึ้งถึงหัวใจ เวลาได้ยินเสียงแต่ละที
ใส่ใจ ใส่ใจ
ทำ
ข้างนี้
เดี๋ยวไปสระก่อน แล้วค่อยเล็ม
นี่ดูดิ
อืม
ต้องลองดึงแล้วลองวัดตัดดูสิ
ใช่
ถ้าอยากให้งมอ่ะมันต้องดึงออกมาแล้วมันตัดอย่างเงี้ยให้มันตรงแล้วมันจะสลบลงไป
ไม่เป็นเลย แล้วดูแม่โคตรเสียว กรรไกรอันนี้โคตรนานเลยนะทนมากเลย
แล้วก็โคตรคม
เอออยู่กับบ้านเรามันทนมากซื้อมาไม่กี่บาทเองนะลูก DIY อ่ะ
โกกเลยดิ
ทำให้เหรอ
ทำให้ได้
มีอยู่ในลิ้นชักข้างบนบ้านอ่ะ
เดี๋ยวไปวิ่งไปเอาให้
ไอ้ยะ ลองไปดูนะ มันมีอยู่รู้สึกวันนั้นซื้อมาสองโอ้โห
ในวีแล้ว
เหมือนเด็กอนุบาลเลยคุณเหมือนจะแต้มแน่
อ๋อน้องบอกให้สั้น
พอแล้วสั้นเกินไปปะเนี่ย
เดี๋ยวดีมันยังไม่ได้พี่
สั้นเยอะไปไม่ได้ให้สั้นขนาดนี้
เอ้าจะไปรู้เหรอ
โอ้ยตายตายตายกูจะกล้าออกจากบ้านไหมเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวลองสระผมดูก่อนนะว่าเป็นยังไงนะถ้าไม่ดีโกนแม่งเลย บอค่ะบอค่ะช่าง
ทำใหม่ดีกว่า เลขสองอ่ะ สองอันหนึ่ง สองอันหนึ่งอ่ะ
พี่อยู่นี่ พี่เขาซื้อสีส้มนะ นี่คือส้ม
เสร็จ แล้ว ดูสิหนูเสร็จแล้ว
เอาไปให้คุณแม่ดูหน่อยค่ะ เราต้อง speak English กับ Korea only นะแบบไม่ใช่คนไทยแล้ว พูดไทยไม่ค่อยชัดนะคะ
อันยอ โอ้ได้สีชมพูกับสีขาวแล้ว Ice cream, ice cream, who wants ice cream? Me, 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 I want ice cream. Come on, come on. What ice cream do you want? I want chocolate ice.
Water.
Who is that? Who like that? <laughs> Lulu. Lulu. <laughs>